You're listening to The Summary.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Dive ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ล่าสุดที่ชายแดนไทยกัมพูชา
สวัสดีค่ะ
จากรายงานที่เราได้มานะครับ คือเราจะมาแกะรอยกันว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น
อืม
หลังเหตุทุ่นระเบิดเมื่อ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ถึงทำให้ไทยตัดสินใจระงับปฏิญญาสันติภาพกัวลาลัมเปอร์
ค่ะ KLPA
ใช่ครับ KLPA ที่เพิ่งลงนามกันไปไม่นานนี้เอง ดูเหมือนบรรยากาศสันติภาพมันพังเร็วมาก
ใช่เลยค่ะ สถานการณ์นี้พลิกผันเร็วมากจริง ๆ ค่ะ คือเหตุการณ์ครั้งนี้มันทำให้เห็นเลยว่า กระบวนการสันติภาพเนี่ยมันเปราะบางขนาดไหน
ครับ
แล้วก็ดูเหมือนว่าความไม่ไว้วางใจระหว่างสองฝ่ายยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่
งั้นเรามาเริ่มตรงจุดชนวนเลยดีกว่าครับ เหตุการณ์ทุ่นระเบิดวันที่ 10 พฤศจิกายนเนี่ยรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทหารไทยสองนายนะคะ ได้รับบาดเจ็บ ตอนที่กำลังลาดตระเวน
ครับ
บริเวณห้วยตามาเรีย ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งมันใกล้กับพื้นที่เขาพระวิหารแล้วก็ภูมะเขือ
อ๋อ ใกล้จุดเดิม
ใช่ค่ะ แล้วนายหนึ่งนี้คือสูญเสียข้อเท้าขวาไปเลยค่ะ แล้วก็นับเป็นทหารไทยรายที่ 7 แล้วนะคะ ที่เจ็บจากทุ่นระเบิด ตั้งแต่มีการหยุดยิงไปเมื่อเดือนกรกฎาคม
ๆ หืม7รายแล้ว แล้วอะไรคือประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้มันดูลุกลามใหญ่โตครับ ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ
ประเด็นมันอยู่ที่คำอธิบายเหตุการณ์ที่ต่างกันเลยค่ะ คือฝ่ายไทยเนี่ยยืนยันจากหลักฐานเบื้องต้นนะคะ ว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN-2
ครับ PMN 2
ค่ะ ซึ่งก็เป็นชนิดที่ใช้กันทั่วไปละค่ะ แต่ว่าจุดสำคัญคือไทยเชื่อว่ามันถูกลักลอบวางใหม่
วางใหม่เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการรื้อถอนลวดหนามในบริเวณนั้นด้วย ซึ่งถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ไทยว่าเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแบบชัดเจนแล้วก็จงใจด้วย
อ๋อ คือถ้าเป็นการวางใหม่นี่เรื่องใหญ่เลย
แล้วทางกัมพูชาเขามองยังไงคะเรื่องนี้
ทางกัมพูชาเขาก็ปฏิเสธครับ ปฏิเสธเรื่องการวางทุ่นระเบิดใหม่เลย
เขาก็ยืนยันว่าเป็นระเบิดเก่าที่มันตกค้างมาตั้งแต่สมัยสงครามกลางเมือง ซึ่งก็พบได้ทั่วไปในพื้นที่ชายแดนที่ยังไม่ได้ปักปันเขตแดนกันชัดเจน
อืม เข้าใจครับ
ค่ะ คือการที่ไทยชี้ว่าวางใหม่เนี่ย มันเปลี่ยนสถานะจากอุบัติเหตุกลายเป็นเรื่องความมั่นคงไปเลยทันที
ครับ
ขณะที่กัมพูชาเองก็ใช้ประวัติศาสตร์ความขัดแย้งแล้วก็ปัญหาเขตแดนมาอธิบายว่าเป็นเรื่องของระเบิดเก่าตกค้างมากกว่า
พอข้อกล่าวหามันแรงขนาดเนี้ย การตอบสนองของไทยก็เร็วมากเลยใช่ไหมครับ
เร็วมากค่ะ แล้วก็ค่อนข้างแข็งกร้าวด้วย คือภายใน 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมชเนี่ย ก็มีมติให้ระงับปฏิญญา KLPA แบบไม่มีกำหนดเลย
โห 24 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ ทางรัฐมนตรีกลาโหมก็ให้เหตุผลหลักๆว่า 1 คือการสูญเสียกำลังพลเนี่ยมันยอมรับไม่ได้ 2 คือทุ่นระเบิดเนี่ยมันกระทบอธิปไตย แล้วก็ 3 คือต้องปกป้องอธิปไตยแล้วก็ชีวิตคนไทย
ทางท่านนายกอนุทินก็วางเงื่อนไขไว้ด้วย
ใช่ค่ะ เงื่อนไขชัดเจนเลยคือระงับ KLPA จนกว่ากองทัพไทยจะเห็นว่าความเป็นปฏิปักษ์ของเขาไม่มีแล้ว
อืม ครับ
แล้วนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีการยกระดับมาตรการความมั่นคงแบบเต็มรูปแบบเลย สั่งกลาโหมใช้มาตรการทหารเข้มงวด
ครับ
ต่างประเทศก็ให้ยื่นประท้วง ชี้แจงนานาชาติไป มหาดไทยก็เตรียมพร้อม 7 จังหวัดชายแดน
โอ้ เตรียมกันหมด
ใช่ค่ะ แม้กระทั่งกระทรวงศึกษาธิการสาธารณสุขก็มีการซ้อมแผนฉุกเฉินด้วย คือมันเป็นการเปลี่ยนท่าทีจากช่วงที่ดูเหมือนจะผ่อนคลาย กลับไปสู่การป้องปรามแบบชัดเจนเลย
คล้ายๆ ช่วงก่อนปะทะรอบที่แล้ว
คล้ายมากค่ะบรรยากาศคล้ายช่วงก่อนปะทะเมื่อเดือนกรกฎาคมเลย
แล้วตัวปฏิญญา KLPA ล่ะครับ ที่เพิ่งลงนามไปเมื่อ 26 ตุลา มีทั้งสหรัฐ มาเลเซียเป็นสักขีพยานด้วยซ้ำ ตอนนี้ชะตากรรมมันเป็นยังไงครับเนี่ย
คือตัว KLPA เนี่ยนะคะ เป้าหมายจริง ๆ มันก็ดีนะคะ คือต้องการลดความตึงเครียด สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจหรือ CBMs
ครับ
อย่างเช่นการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ปะทะ การตั้งทีมสังเกตการอาเซียน หรือ AOT
AOT ครับ
ค่ะ แต่ว่ามันก็ถูกมองมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะค่ะว่าอาจจะเป็นแค่การแก้ปัญหาระยะสั้นๆ เพราะว่ามันไม่ได้ไปแตะปัญหาหลักจริง ๆ ก็คือเรื่องการปักปันเขตแดนที่ยังตกลงกันไม่ได้
การที่ระงับไปนี่มันส่งผลกระทบอะไรที่ชัดๆ บ้างครับตอนนี้
ผลกระทบที่ชัดเจนทันทีเลยนะคะ คือการเลื่อนแผนปล่อยตัวเชลยศึกชาวกัมพูชา 18 นายที่ไทยคุมตัวไว้ออกไปแบบไม่มีกำหนด
อ้าว เลื่อนเลยเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งเดิมทีเนี่ย การปล่อยเชลยศึกมันเป็นหนึ่งในมาตรการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจที่สำคัญมาก พอยกเลิกแผนนี้ปุ๊บมันก็เหมือนทำลายความเชื่อมั่นที่เพิ่งจะเริ่มก่อตัวขึ้นมาเลย
แล้วทางกัมพูชามีแย้งไหมครับว่าเขาทำตาม KLPA บ้างแล้วหรือยัง
ก็มีค่ะ กัมพูชาก็แย้งว่าพวกเขาได้ทำตามข้อตกลงบางส่วนแล้วนะ เช่นการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ตามกำหนดตั้งแต่ 1 พฤศจิกาแล้ว
อืม
ซึ่งก็อยู่ภายใต้การสังเกตการของ AOT ด้วย แต่ว่าคือในมุมของไทยเนี่ยการกระทำเรื่องทุ่นระเบิดครั้งล่าสุดนี้ มันก็แสดงให้เห็นว่ากัมพูชายังคงมีความเป็นปฏิปักษ์อยู่นั่นเอง
ถ้ามองภาพกว้างขึ้นไปอีก บริบทตอนนี้ความเสี่ยงต่างๆ มันเป็นยังไงบ้างครับ
รากของปัญหามันก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะ คือแนวเขตแดนที่ไม่ชัดเจนในหลาย ๆ จุด
ครับ ไม่ใช่แค่เขาพระวิหาร
ไม่ใช่แค่ที่เดียวค่ะ ยังมีภูมะเขือ ตาควาย พื้นที่สามเหลี่ยมมรกตอีก คือจุดว่าไฟมันมีโอกาสเกิดได้ตลอดเวลา
แล้วเศรษฐกิจล่ะครับ กระทบไหม
โอ้กระทบแรงมากค่ะ โดยเฉพาะการค้าชายแดนเนี่ย ข้อมูลเมื่อเดือนกันยาปี 68 นะคะ ชี้ว่ามูลค่าการค้ากับกัมพูชานี่ลดลงไปถึง 99.9%
เกือบ 100%
ใช่ค่ะ กระทบหนักไปถึงเขตเศรษฐกิจพิเศษที่สระแก้วด้วย เพราะพอเขตแดนมันไม่นิ่งไม่แน่นอน การลงทุนยาวๆมันก็ชะงัก
ครับ
แล้วที่สำคัญกว่านั้นนะคะ คือการที่ข้อตกลงซึ่งมีมหาอำนาจอย่างสหรัฐ แล้วก็มีอาเซียนร่วมรับรองด้วยเนี่ย มันมาสะดุดลงเร็วขนาดนี้
ครับ
มันก็ย่อมกระทบความน่าเชื่อถือของกระบวนการไกล่เกลี่ยในภูมิภาค แล้วก็ทำให้บทบาทของทีม AOT ถูกตั้งคำถามไปด้วยเหมือนกัน
สรุปก็คือว่า สถานการณ์ตอนนี้มันเปราะบางมากจริง ๆ นะครับ แค่เหตุการณ์เดียวก็ล้มความพยายามสร้างสันติภาพได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
มันสะท้อนความไม่ไว้วางใจที่มันฝังลึก แล้วตราบใดที่ปัญหาเรื่องอธิปไตย เรื่องเขตแดนยังแก้ไม่ได้ มันก็ยังเป็นอุปสรรคใหญ่ต่อไป
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็นำไปสู่คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อนะคะว่า คือในเมื่อข้อตกลงระดับสูง ที่มีนานาชาติมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยเนี่ย ยังรับประกันสันติภาพที่ยั่งยืนไม่ได้เลย
ครับ
แล้วอะไรล่ะคือกลไกที่แท้จริงที่จะนำไปสู่ความเข้าใจ ความร่วมมือที่มันมั่นคงจริง ๆ ระหว่างเพื่อนบ้านได้ ท่ามกลางข้อพิพาทเรื่องดินแดนที่มันยังค้างคาอยู่แบบนี้